สวัสดีค่ะ Welcome to ชาวเล The Restaurant. My name is มันตาจงปกกลาง My nickname is My ห้องอาหารชาวเลของเรานะคะ ตั้งอยู่ในโรงแรมโคซี่บีชนะคะ โฮเทลพัทยาค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี้จะเป็นหน้าห้องอาหารชาวเลของเรานะคะ ทุกคน ห้องอาหารชาวเลของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ โซนที่เราเข้ามานะคะจะเป็นโซน indoor นะคะทุกคน และโซนต่อไปนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซน outdoor นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบบรรยากาศห้องแอร์นะคะ เราจะมีระเบียงข้างนอกให้นั่งชมวิวได้นะคะ นี่จะเป็นวิวรอบๆของห้องอาหารชาวเลที่มาใช้บริการห้องอาหารชาวเลของเรานะคะ จะเป็นพวกต่างชาติซะมากกว่านะคะ เช่น ชาวรัสเซีย จีน เกาหลี อีกทั้งยังมีคนในโรงแรมและรอบโรงแรมหรือบริเวณโรงแรมเข้ามาใช้บริการในห้องอาหารชาวเลของ และคนส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการในห้องอาหารชาวเลของเรานั้น มีทั้งวัยรุ่น วัยกลางคน หรือผู้สูงอายุขึ้นไปที่มาใช้บริการในห้องอาหารชาวเล และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องอาหารชาวเลของ